เป็นยังไงบ้างครับคุณสมชาย ได้ทานยาตามที่หมอให้ไปแล้ว อาการแสบหน้าอกหรือจุกแน่นกระเพาะดีขึ้นบ้างไหมล่ะครับ
ไม่เห็นจะได้ผลเลยนะครับหมอ เนี่ยก็กินยาครบ ตรงเวลาทุกมื้อเลยนะครับ
เอคุณยืนยันแน่นะ ว่าคุณกินยาครบนะครับ อืมเอาแล้วคำแนะนำที่หมอให้คุณไปล่ะคุณได้ทำตามบ้างหรือเปล่า
ทำสิครับหมอ ทำถูกต้องครบถ้วนเป๊ะๆเลยครับ ก็อย่างเช่น หมอแนะนำให้ผมงดกินอาหารรสจัด ของทอด ของมัน หรือพวกเครื่องดื่มที่หมอห้าม อย่างกาแฟ ยิ่งกาแฟสดเนี่ย ของโปรดของผมเลย แต่ผมก็งด เฮ้อ พวกชากาแฟช็อกโกแลตเนี่ย ผมงดหมดเลยนะครับ แล้วผมก็กินผักผลไม้เป็นกะละมังเลย ส่วนที่หมอบอกว่า ตอนอิ่มๆ ไม่ให้นั่งนั่งนอนนอนเนี่ย ผมก็ทำตามนะครับ เวลาหลังอาหารทุกมื้อ ผมก็ออกไปเดินช้าๆ เพื่อเป็นการย่อยอาหารอีกด้วยนะครับ
อืม มีเดินย่อยอาหารด้วย ดีเลยครับ ว่าแต่เดินนานกี่นาทีเหรอครับแล้วก็เดินเร็วๆหรือเดินช้าๆล่ะครับ
อืม อ๋อ น่าจะประมาณห้านาทีได้นะมั้งครับ ก็ประมาณดูดบุหรี่หมดมวนหนึ่งนะครับ แล้วผมก็กลับเข้าไปทำงานต่อ
หา ที่ว่าเดินออกกำลังกายหลังอาหารของคุณน่ะคือเดินดูดบุหรี่เนี่ยนะ มิน่าล่ะ คุณสมชายรู้ไหมครับว่าบุหรี่นี่แหละคือสาเหตุที่สำคัญของกรดไหลย้อนเลยนะถึงว่าอาการกรดไหลย้อนของคุณมันถึงไม่หายสักที
บุหรี่เนี่ยนะ ทำให้เกิดกรดไหลย้อน มันไม่ใช่อาหารนะครับหมอ ผมก็สูบเข้าไปทางปาก มันน่าจะเข้าไปในปอดอย่างที่มีคนเขาพูดกัน ซึ่งมันน่าจะทำให้เป็นโรคถุงลมโป่งพอง อะไรประมาณนั้นสิครับหมอ ผมไม่ได้กินมันลงไปในกระเพาะซะหน่อย
สารพิษในบุหรี่น่ะ มันมีผลทำให้หลอดเลือดต่างๆในร่างกายตีบได้นะครับปกติเวลาเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยกระเพาะจะทำหน้าที่บีบและคลาย เพื่อย่อยอาหาร ทีนี้เนี่ยถ้าหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงกระเพาะของเราเนี่ยเกิดตีบลงกระเพาะก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ เลยต้องบีบตัวแรงขึ้นเพื่อพยายามย่อยอาหาร แล้วก็หลั่งน้ำย่อยเพิ่มขึ้นด้วยทำให้หูรูดที่เชื่อมระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารเนี่ยถูกยืดถ่างออก น้ำย่อยจึงกระชอกขึ้นมาในหลอดอาหาร ทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนขึ้นได้ครับ
มิน่าล่ะ เฮ้อ เอาเป็นว่าต่อไปนี้ผมก็ต้องเลิกสูบบุหรี่หลังอาหารแล้วสินะครับหมอ
ถูกต้องแล้วนะครับคุณสมชาย สู้ๆนะครับหมอเอาใจช่วย